รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอ สวัสดีครับ ผมทนายโอ องอาจ พรหมอด กับทุกคำถามของท่านมีคำตอบ เพื่อประชาชนและโอกาสที่เท่าเทียม กับปัญหาทางกฎหมายที่ท่านต้องการจะสอบถาม ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางรายการของทนายโอต่อไป เชิญพบและติดตามได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับ ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นความรู้ทางกฎหมายนะครับดีๆ เพื่อประชาชนนะครับ เป็นการทำความดีวันละหนึ่งเรื่องของทนายโอนะครับ ที่อยากจะนำข้อมูลข่าวสารนะครับ และก็การอัปเดตกฎหมายใหม่นะครับ มาฝากกับทุกท่านกัน ครับ วันนี้เรามีเรื่องอะไรนะครับ ที่เป็นประเด็นปัญหานะครับ จากเพื่อนๆที่ถามปัญหากันเข้ามามากมายเลยทีเดียวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ขอตรวจและยึดใบขับขี่ หรือบัตรประชาชนของเรานี้สามารถทำได้หรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังรับชมนะครับ ความรู้กฎหมายดีๆกับ รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับเชิญครับ สวัสดีครับ เราก็มา รับชมนะครับคลิปวิดีโอความรู้ทางกฎหมายนะครับของทนายโอนะครับ เดี๋ยวในขั้นตอนแรกนี้นะครับ จะขออนุญาตในการแนะนำวิธีการนะครับติดตั้ง แอปนะฮะที่เราเรียกแอป ใบขับขี่นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะไว้สำหรับการ ให้เจ้าหน้าที่นะครับ หากมีการเรียกตรวจสอบนะครับ เป็นแอปของกรมการขนส่งนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ครับในเบื้องต้นนั้นนะครับ ท่านก็สามารถเข้าไปโหลดนะครับแอปนี้นะครับคือ แอป เกี่ยวกับใบขับขี่นะครับ ก็คือ ดี แอล ที คิว อาร์ License นะครับ ได้ที่ Play Store นะครับ หรือว่าใน โปรแกรมโหลดแอปของโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ ก็จะไปที่ ส่วนของกรมการขนส่งนะฮะ เราก็จะคลิกนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปลงทะเบียนนะฮะ ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อีเมลนะครับ ที่เราต้องการที่จะรับ โอ ที พี นะครับ เราก็จะส่งรหัส โอ ที พี ไปที่เครื่องเราเพื่อเป็นการยืนยันนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของ อีเมล address ของเรานะครับ แล้วก็ยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับ คือใส่ช่องที่สองและช่องที่สามนะครับ ช่องที่สามเป็นช่องยืนยันนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ อีเมลของเรา แล้วก็คลิกลงทะเบียนนะครับ เขาก็จะขึ้นมาว่าให้เราใส่ โอ ที พี นะครับ เราก็ไปที่ ส่วนของ อีเมล address ของเรานะครับ เพื่อเปิดดู จะมี โอ ที พี หก หลักนะครับ เราก็เอามาพิมพ์ลงใน ช่อง ว่างที่เขาให้พิมพ์นี้นะครับ พอพิมพ์เสร็จนะครับ เราก็กด ตกลงนะครับ เป็นการยืนยันนะครับ เมื่อกดตกลงเสร็จนะครับเขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านหกตัวนะฮะ ซึ่งตัวนี้เราก็ต้องจำให้ได้นะครับ เราตั้งขออนุญาตในการที่จะเบลอนะครับก็เป็นรหัสจริงนะครับ อ่าแล้วก็ตั้งรหัสผ่านยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำเร็จแล้วนะครับตั้งค่าสำเร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เขาก็จะให้เราเข้าระบบ โดยเข้าโดยรหัสผ่านที่เราตั้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ อ่าเราก็มาเลือกสแกนแหละครับทีนี้นะเพื่อที่จะเอาข้อมูลของบัตรของเราเข้าไปในแอปนี้นะครับเราก็เอาบัตร ใบขับขี่เรานะครับใบอนุญาตใบขับขี่เรานะครับด้านหลังจะมี คิว อาร์ Code นะครับก็กดสแกน นะครับ แล้วก็กดเริ่มใช้งานนะครับก็ถือว่า สำเร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาเข้าสู่ระบบกันนะครับ ก็คลิกนะเพื่อที่จะเข้าสู่ระบบนะที่เมนูด้านล่างนะครับแล้วเราก็ใส่รหัสผ่านนะที่เราตั้งไว้นะครับ ซึ่งค่อนข้างก็จะค่อนข้างง่ายนะเมื่อเข้าระบบแล้วก็จะมีเมนูต่างๆนะครับที่เป็นเมนูช่วยเหลือหรือเป็นเมนูประกอบ support นะฮะ ผมก็จะกดโชว์นะครับใบขับขี่ก็จะขึ้นมาลักษณะนี้ตัวนี้ขออนุญาตใช้เป็นภาพตัวอย่างแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นว่าเวลาที่เราจะ นำแอปใบขับขี่นะครับเพื่อจะให้ทางตำรวจนะได้ดูข้อมูลเกี่ยวกับใบขับขี่ของเรานะครับก็โชว์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คิดว่าคงไม่ยากนะครับในขั้นตอนของการโหลดแอปใบขับขี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วกฎหมายกำหนดว่ายังไงในส่วนของการที่จะให้ตำรวจนะครับสามารถที่ยึดใบขับขี่เราได้หรือไม่ได้นะครับเรามาดูต่อนะครับ
ครับกับประเด็นปัญหาที่เพื่อนๆนะครับได้สอบถามทนายโอเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของ การที่ถูกทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่นะฮะได้ ตรวจนะบัตรประชาชนนะขอตรวจและก็ยึดบัตรประชาชนนะครับโดยหลักทางกฎหมายแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านก็ปฏิบัติตามหน้าที่นะครับที่ได้รับมอบหมายนะครับ ในส่วนของการ ตรวจนะครับบัตรประชาชนนะครับขอดูขอดูรายละเอียดอย่างนี้นะครับ โดยหน้าที่ของประชาชนที่ดีนี่นะครับหรือหน้าที่ของพลเมืองดีเรานี่นะครับก็มีหน้าที่จะต้อง ให้ความร่วมมือนะครับกับทางเจ้าหน้าที่นะครับก็โดยการเอาบัตรประชาชนนะครับหรือใบขับขี่ของเราเนี่ยนะครับให้ทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจดูนะครับแต่เจ้าหน้าที่นั้นก็ต้องมีอำนาจตามกฎหมายนะครับไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆแล้วจะมาขอตรวจเรานะครับต้องมีการตั้งด่านนะครับต้องมีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงนะครับในเรื่องนั้นๆถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ทางส่วนงานปกครองนะก็ต้อง ในเขตพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายหรือรับมอบอำนาจมาโดยชัดเจนนะครับถึงสามารถที่จะมาตรวจ ดูดูรายละเอียดของประชาชนในส่วนเหล่านี้ได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของประชาชนไม่ได้หมายถึงว่าขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วอยากจะมาจอดนะแล้วขอโบกนะตรวจนะตรงนั้นต้องมีเหตุนะมีเหตุอันพอสมควรแก่เหตุนะถึงสามารถที่จะหรือตรวจดูได้นะครับการขอตรวจนะครับและเอามาดูนะครับ เจ้าที่สามารถทำได้นะครับแต่จะไปถ่าย รูปบัตรประชาชนของเรานะครับโดยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายอย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับเป็นการละเมิดเว้นแต่เราจะอนุญาตนะครับเป็นการละเมิดสิทธิ์ของเรานะครับการทีนี้เรื่องของใบขับขี่นะครับที่มีการสอบถามปัญหาเข้ามาค่อนข้างจะมากก็คือสามารถที่จะตรวจ ยึดได้หรือไม่นะครับตรวจนะตรวจได้นะครับขอดูได้ขอตรวจได้นะครับลงบันทึกได้แต่จะยึดได้หรือไม่นั้นนะครับโดยรายละเอียดนะครับ ตามพระราชบัญญัตินะครับจราจรฉบับที่สิบสองนะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองซึ่งประกาศไว้ในพระราชกิจจานุเบกษานะครับจะมีผลบังคับเมื่อวันที่ยี่สิบ กันยายนสองห้าหกสองนะก็ มีบางมาตราที่บัญญัติให้ยกเลิกในมาตราเดิมและพระราชบัญญัติใหม่นะครับโดยมีสาระสำคัญในการให้อำนาจเจ้าพนักงาน ดังนี้นะครับ ตามพรบเดิมนี่นะครับหรือพระราชบัญญัติจราจรฉบับเดิม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบวรรคสองในการออกใบสั่งให้อำนาจ เจ้าพนักงานตำรวจจราจรนะครับหรือพนักงานเจ้าหน้าที่นะในการเรียกเก็บใบอนุญาต ขับขี่ไว้ชั่วคราวโดยบัญญัติในการออกใบสั่งนะฮะให้ผู้ขับขี่ชำระค่าปรับ เปรียบเทียบตามวรรคหนึ่งนะเจ้าพนักงานจราจรหรือพนักงานที่ เรียกเก็บใบอนุญาตไว้เป็นชั่วคราวก็ได้นะนี่นี่คือ ความเดิมนะฮะความเดิมนะฮะหรือกฎหมายเดิมนะตามพระราชบัญญัติจราจรนะพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบสองนะมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบ แต่นะครับมีการแก้ไขปรับปรุงนะครับปรับเปลี่ยนนะครับตามพระราชบัญญัติดังกล่าวได้ถูกยกเลิกโดยมาตราสิบแห่งพระราชบัญญัติจราจรนะครับหรือพรบฉบับที่สิบสองนะพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองในการออกใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรจึงไม่มีอำนาจเรียกเก็บใบอนุญาต ขับขี่ของผู้ขับขี่อีกต่อไปข้อสองนะครับในกรณีที่เจ้าพนักงานจราจรที่ออกใบสั่งไม่พบตัวผู้ขับขี่และไม่สามารถติดต่อนะครับได้ให้ผูกหรือแสดงใบสั่งไว้ที่รถไม่ว่าจะด้วยเหตุใดนะตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบวรรคสองแก้ไขเพิ่มเติมนะฉบับที่สิบสองพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองบัญญัติให้ส่งใบสั่ง พร้อมด้วยพยานหลักฐานโดยทางไปรษณีย์และลงทะเบียนไปยังภูมิลำเนาของ เจ้าของรถนะหรือผู้ครอบครองรถนะให้เพื่อให้ชำระค่าปรับนะครับ ดังนั้นนะครับในการที่จะแสดงนะครับหรือการขอตรวจนี่นะครับก็จะมี ทางทางประชาชนนี่นะครับก็สามารถจะให้ เจ้าหน้าที่นี่นะครับในการขอตรวจได้นะครับโดยใช้วิธีนะครับก็คือก็สามารถแสดงได้โดยวิธีการใช้ใบขับขี่หรือนะครับ การแสดงด้วยวิธีข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์หรือภาพสำเนา ภาพถ่ายใบอนุญาตขับขี่ก็ได้ตามที่กฎหมายบัญญัติ ในในความหมายตรงนี้นะครับณวันนี้นะครับทางกรมการขนส่งเนี่ยนะครับได้ทำแอปขึ้นมาตัวหนึ่งนะเป็นแอปที่เราสามารถแสดงใบขับขี่ด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับหรือทางออนไลน์ได้เนี่ยเอาง่ายๆนะครับตามพรบจราจรนะครับนี่มีการแก้ไขใหม่นี้นะครับ การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหรือเจ้าหน้าที่จราจรจะขอยึด ใบอนุญาตขับขี่ของเราเนี่ยนะครับไม่สามารถทำได้อีกต่อไปนะครับแต่สามารถที่จะตรวจสอบได้เท่านั้นนะครับหรือตรวจดูได้เท่านั้นนะครับแล้วก็ทำใบสั่งได้เท่านั้นแต่จะมายึด ใบขับขี่ของเราไม่ได้และยิ่งบัตรประชาชนของเราแล้วด้วยนะครับทางตำรวจยิ่งไม่สามารถที่จะยึดได้เลยนะครับตัวนี้นะครับสามารถขอดูได้แต่ไม่สามารถที่จะยึดได้หรือจะบันทึกภาพได้นะครับเอาเป็นว่านะครับจากคำถามของเพื่อนๆนะครับที่ได้มีการสอบถามเกี่ยวกับประเด็นของการยึด หรือยัดนะครับใบขับขี่นะครับของเราเนี่ยครับใบอนุญาตขับขี่ของเราเนี่ยนะครับเพื่อที่จะบังคับให้เราไปจ่ายค่าปรับหรือ ตามใบสั่งนี้ทำได้ไหมนะครับไม่สามารถทำได้แล้วนะครับเพราะตอนนี้พรบ จราจรนะครับออกมาฉบับใหม่แล้วนะครับมีการแก้ไขเพิ่มเติมแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับฟังรับชมนะครับ การตอบปัญหาทางกฎหมายนะครับของทนายโอก็ถือว่าเป็นการทำความดีวันละหนึ่งเรื่องนะครับขอเชิญเชิญนะครับพี่น้องประชาชนเพื่อนๆและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ช่วยกันทำให้สังคมเราน่าอยู่มากขึ้นนะโดยการทำความดีวันละหนึ่งเรื่องอย่างทนายโอก็ทำคลิปวิดีโอออกมานะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบเป็นความรู้ก็ถือเป็นการทำความดีวันละหนึ่งเรื่องเช่นเดียวกันนะครับหากท่านต้องการที่จะสอบถามปัญหาทางกฎหมายนะครับท่านสามารถที่จะฝากข้อความนะครับไว้ทางไลน์นะครับทางกล่องข้อความทางไลน์นะครับทนายก็จะเข้าไปตอบให้เป็นการตอบคำถามฟรีนะครับผ่านช่องทางทางไลน์นะครับแต่หากจะโทรปรึกษาหรือนัดหมายเวลาในการปรึกษาทางคดีนะครับตัวนี้ก็ต้องขออนุญาตได้ทักเข้ามาเพื่อสอบถามรายละเอียดก่อนนะครับเพราะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเนื่องจากว่าบางท่านนะครับ ปรึกษาปัญหาทางคดีความมานะครับใช้เวลาอาจจะใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะครับทนายโออาจจะ ไม่สามารถไปทำทำคดีให้กับ คดีความอื่นเพราะการทำอาชีพทนายความนะครับก็ ด้วยอาศัยเวลาเหล่านี้นะครับในการทำคดีให้กับลูกความถึงจะสามารถที่จะดำรงอยู่ได้นะครับก็ขออนุญาตที่จะดูแลซึ่งกันและกันนะครับระหว่างทนายกับท่านที่เข้ามาปรึกษานะครับหากมีข้อสงสัยประการใดนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะผ่านทางไลน์มาได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดติดตามและก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้รับชม คลิปดีๆทางกฎหมายนะครับรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอกันต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมครับขอบคุณครับ